วันนี้เราอยู่กับรถ Xpander Cross รถสไตล์ครอบครัวอยากจัดชุดเซตให้ฟังสนุกทั้งรถนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามอุปกรณ์ที่จะนำไปติดตั้งในรถคันนี้กันค่ะ และนี่คือเซตอุปกรณ์ทั้งหมดค่ะ ติดตั้งนะคะทั้งหมดนี้ให้กับรถ Xpander เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์เลยค่ะ เริ่มกันที่ชุดลำโพงคู่หน้านะคะ เราเลือกใช้ชุดลำโพงแบรนด์ Belic โดยชุดลำโพงนะคะ เป็นแบบแยกชิ้น โดยจะมีวูฟเฟอร์นะคะ ลาย Kevlar ออกมาแบบนี้นั่นเองค่ะ มาในรุ่น บี อาร์ หกห้าศูนย์ Pro ค่ะ และชุด tweeter ค่ะจะถูกแยกออกมาแบบนี้นั่นเองค่ะ โดยการแยกของกันนะคะ เราจะใช้เจ้าตัว Passive Crossover ทำหน้าที่ในการแยกสัญญาณเสียงค่ะ และถัดมานะคะ พามาดูเลยค่ะ เจ้าตัว Bass Box ดอกขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาในรุ่น พี ดับเบิลยู อี เอ็ม เจ็ดเจ็ดศูนย์ ของแบรนด์ Alpine ค่ะ โดย sub box รุ่นนี้นะคะ เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ และยังสามารถปรับนะคะ ความดังเบาของตัว bass box ค่ะ ผ่านเจ้าตัว boost bass ได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนถัดมาค่ะ เรามาดูแผงประตูที่มาจากทางโรงงานค่ะ จะเห็นว่ามีแผ่นพลาสติกนะคะ เมื่อลำโพงเกิดการอัดอากาศค่ะ จะทำให้เกิดค่า noise นะคะ เราจะทำการลอกแผ่นพลาสติกนี้ออกค่ะ เวลาแผ่นพลาสติกสั่นกระพือค่ะ มันจะทำให้เกิดค่า vibration และก็ noise ต่างๆ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง Sound Damp ใหม่ให้กับรถคันนี้กันค่ะ และนี่คืองานหลังติดตั้ง Sound Damp ของทางร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์ค่ะ Damp รีดเข้ารูปสวยงามเข้ากับโครงสร้าง body ของรถ Xpander Hybrid ได้อย่างลงตัวและแข็งแรงค่ะ Damp ตัวนี้จะช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้ห้องผู้โดยสารเงียบยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนชุดลำโพงค่ะ เรานะคะมีการออกแบบ spacer ที่ออกแบบนะคะ เอียงทำมุมองศาเข้าหาผู้ฟังค่ะ ในแต่ละตำแหน่งนั่นเองค่ะ และยังเสริมในส่วนของ Extra Link ค่ะ ช่วยลดการสูญเสียของเสียงด้วยเช่นกันค่ะ และในส่วนประตูทางด้านหลัง เราก็ติดตั้งสวยงามและลงตัวไม่แพ้ประตูด้านหน้าเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนชุด tweeter ค่ะ ก็ถูกติดตั้งเข้าช่องตำแหน่งเดิมของรถ Xpander Hybrid ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เรายังเสริมนะคะ แผ่นซับเสียงไว้บริเวณด้านหลัง tweeter ให้กับรถคันนี้ด้วยค่ะ เราเลือกติดตั้ง bass box ไว้บริเวณใต้เบาะแถวที่สองค่ะ bass box รุ่นนี้นะคะ จะให้พลังเสียงเบสที่หนักแน่นนุ่มนวลนะคะ และก็ไม่สูญเสียพื้นที่ใช้สอยเดิมของตัวรถ Xpander Cross Hybrid ด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานติดตั้งอัปเกรดชุดระบบเครื่องเสียงให้กับรถ Xpander Cross Hybrid เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราพาทุกคนไปทดสอบฟังเสียงเพลงเพราะๆในรถคันนี้กันเลยค่ะ